สบายดีและสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สบายดีพี่น้องสมองสวรรค์เด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้อง กำลังเตรียม รวมตัวกันพี่น้อง สิไปเอ่องานบวชของ พ่อใหญ่ของอาเต้นะพี่น้อง วัยรุ่นมกขับรถนะ ไปทำการเป็นไง หมอสิตานเนี่ยเมื่อไหร่บ่
เมื่อจะเฮิง
เออ อ๋อเจ๊เป็นซูเปอร์ป่ะ อย่าเลย
อยากเอาลูกกะคนโตค่ะ
อ๋อเพื่อบ่ออกไปลกซะ
ได้แม่ไป
เออ สลัดเนาะ <laughs> เสียแดงพี่น้อง ไปทำกัน
สิไปนำกันพี่น้องไปเที่ยวก่อน
ไปเอาบุญเหมือนกัน ขึ้นหนาขาวเสีย
เนี่ยสิไปทำบุญพี่น้อง
ทำบุญก็ต้องหนาขาวไปก่อนเนาะ
แม่
เออ
แน่มันนะพี่น้อง
อวบอึ้นในวันเดียวนี่ว่าเอ้ยเอา
สวัสดี
อย่ามันมันดำมาใครล่ะ
ลูกซื่อๆมื้อนี้ไปดำ
เออ
ร้านถูมาพาเห็นแต่กัน
เออ มีผู้พาเหตุเอง
ร้านมันอยู่นำเด็กนะเด็กน้อยสำนีเด้อายุสิบกว่าปีถูมาไทยมาขาย
เออ
ร้านเพื่อนใกล้ค่ะแหละ
เออ
มาอยู่นำแล้วก็ไปที่แรกแล้วก็เอาปันเขาเอาเงิน
อืม อันนี้ลูกหยาดตัวปะ เออ
เห็นเป็นเพื่อนอะไรล่มนะ
อยากเกี่ยว
สบายดีพี่น้องเอ้ยทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ้านบ้านพ่อใหญ่โฮเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ใหญ่โห่บ้านยัง
เกียมพร้อมด้วยอัน
บ้านยังบ้านบ้านเรา
บ้านอีหยังเนาะ บ้านดอนมีเนาะบ้านอัน
ไม่
ไซบัวทอง
ใช่บัวทอง อยู่เมืองยังวะเนี่ย
อยู่เมืองอุทุมพร
เอออุทุมพร
พี่น้องไกลเติบได้ยังห่างกับบ้านเฮานี่ประมาณ ประมาณจะหกร้อยลัก
เนาะป้ามาผุนแล้ว
แม่นแม่น
คันบกฮอดและมาเลย
ทำบุญทำทานนำกันเด้อพี่น้องหลายคู่หลายคนเด้อญาติพี่น้องหลายคู่หลายคนแม่ใหญ่เกี้ยวบ่รู้ญาติพี่น้องเอ้ยยังสิเป้าต่อๆกันไปละลาย
บุญลายพี่น้องไอ้ใหญ่เขียวเนี่ย
มันพ้นตกซื่อๆพี่น้องเอ้ยทำไมพ้นบ่ตกนี่ เจ็ดขั้นรถไปขั้นรถก็คือสิเต็มเบิ่งทรง
เนาะเจ้าบุญหลายอ่ะ
สาธุ
เออ พี่คนคนบุญบุญบุญหลายกันอ่ะ
กราบสวัสดีเด้อพี่น้องอันอันน่ะ
ไปในสุพรรณนางดานะพ่อเด้ นางดา
นางดาจะไปกรุงเทพ
ดาไปกรุงเทพเอาไปไหน อันนี้นะนางดามันอยู่แล้ว ยังบอกผ่าน จับจับไปจับมาก่อนเด้อมันหลายคนทำสิ่งบ่จืดนี่เลย มึงจืดเอาเขาไปทำเออมึงจืดเอาเขาไปของมันไปจะไปโม่อยู่พุ่นเออก็ได้หมอ
นางดานางพ่อ พ่ออยู่ พ่อพ่อพ่ออยู่น้องชิโน่ อะไรอย่าง ดา
แม่คือสิบ่มี
อีแขกว่าอยู่ไสทา อยู่แถวใดอ่ะ
นางคนนั้นนักการจะคนนะ
เออ
สามแปดนี่แหละ ไม่สิบแปดนี่แหละ
สวัสดีพี่น้อง
ว้าน้ำเมียว
ย่างมาก
ไปงานบวชงานแต่งนี่
เออไปงานบวช
คืองามท่าน
สีขาวได้ โอ้ยร้านย่องทุกคนร้าน ร้านย่องไปบ่เป็น
บรรยากาศก็ได้ขนาดเนาะ ว่าไงเอ้ย จักเบี้ยเนี่ยลูกหยานเนี่ย สี่เบี้ยนี่ ผู้กบเลยนะ บอกผู้กบมันจักเบี้ย
แปดปีหนึ่งกันสี่ปี
เออ
ราคาสีน้ำตาล เขาข้างหน้าอยู่
บรรยากาศ
ย่างมากขี้ต้มติดตีนพี่น้องเต็มมาเลย
เอาบริอย่างนะเฮา
อุตส่าห์ย่างก่อนเดี๋ยวอุตส่าห์ย่างก่อน
เออ
ออกรับหน้าทีหนึ่ง จนสิได้เจ็บแก้มขยากได้
นี่ไปเต้นเมื่อคืนยังบ่เจ็บ
สาวไปไหน
หลานมัน ติดลูกติดมาใส่ผัวยังบ่มีมีลูกติดอีก
สวยเลยเด้อ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เออ ผมบ้าน
เท่าไหร่เด้
บ้านหายนะพี่น้อย
สวยได
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเผื่อจะฮอด
ร้อยโลนะเนาะ เออ
ยกไปหนาคุณยกไปน้ำแม่
ก็เลยว่าแดนก็ได้เอารถเข้ามา
ขันจ้องไว้นอกดิเออ
หัวได้เลยนะ อ๋อ ซื้อน้ำมันเอาทั้งมาบัดมา
เขาหนังไว้รุ่นอีกแล้วเขาน่ะ เออ
มาปูตัวนี้
สบายดี
ขึ้นแม่พวกน่ะพวกสิไปซีวิไลน่ะ ไปทากันอยู่น้องเขียนเด้อไปไปก็ได้
กำลังกาเกียมสิไปทำบุญรวม แม่ใหญ่เมืองนั่นแหละบุญบวช
ไปทากันอยู่น้องเขียน
เซโนบ่เมืองยังเมือง อันนั้นนะ กำลังกา ใช้ของเฮาจะเข้าไปเบิดได้อะนะเฮานะสิขึ้นบ่เดียวจะหน่อยเฮาลืมมันเครื่องเฮาน่ะ
อยู่ใช้
อาจะสี่คันได้
เอาขึ้นตัวนี้บ่เอาขึ้นก่อนตัวนั้น
ไปแม่คันสิไปน่ะไปทากันอยู่น้องเขียนอยู่ได้ไปหมดเลย ไปทากันอยู่หัน
โดยโดย
ก็มันจัดขึ้นก่อน เขาจะจัดเครื่องขึ้นมามาตัวนี้นะให้นางแต่ แต่เอ้ย ให้นางแต่นี่หักษาตัวนี้เด้อ นางสายนางแต่นะเออลูกเด้อ
<laughs>
เออกระเป๋านี่ตัวนี้ได้นะเด้อมึงลงไปมึงถือของป้ารอดเด้อ
โอเค แต่แต่ฮัลโหล
คนโต๊ะไปเชื่อได้
มันมีผักตั้งไหนบ่ตกหรอกบ่ตกหรอก
นี่ได้เอาขึ้นเด้อคันจ้องเขามีอยู่
อันนี้นะอันนี้โต๊ะหักษาตัวนี้เด้อ เขาสิขี่ขั้นนั้นเขาขี่ขั้นนี้เขาเป็นสิขี่
กันในกันที
ไปอีกไป
เอาไปทางเฮาหิวกันเราจะกิน
คันเดียวกันเมื่อกี้
ติ๊บข้าวโอ้ยยังบ่ใส่อันนั้นโลด
ใส่ถุงยาง
ถุงยางถุงข้าวบ่ต้องเอาไป ใส่ถุงยางถุงยางบ่ต้องเอาข้าวไปไปถุงยาง
อย่าเพิ่มเด้ออย่าเพิ่มเด้อ
ข้าวเด้อจะข้าวเด้อ
โอ้ยคือว่าใส่มาติบเลย
บ่บ่
ไปเอาไม่โลด
ใครจะเอาไปส่ง
เยอะ แน่นอน
นี่ให้เล่าไปนะ ให้เมียเคี้ยวนะ
เราก็ยังว่าจะบ่ต้องเราก็ยังว่า
แล้วก็เอาเงินให้ปลาแหละเนี่ย หนังน้ำสาวหน่อยนี่ครับนะ สาวแอม แอมมีแฟนยัง
นะ
ยังโอ้ย
มีแต่ผัวไป
เออ
เขาว่า
มันเต็มก็ออกติดน้ำมันนี่บ่เอา
ของไพ่นะป่ะ
น้ำมันมาเลยนะ
ของเจ้านะเออบ่เอาก็ได้สิ
สายบาท
ย้ำมาพี่แอนจ้าหนักสีขาวมาพี่ เราหนัก
ลาเฮ้เฮ้ ห้องเต็มแล้วบ่ เต็มแล้วมาพี่
เจ้าหยอดแข็งไว้ แล้วจะคนนั่นนี่นะ สามบ่
สามเขาสี่พอดี
จะให้ลูกยังหย่อนแข่งเนาะเบิ่ง
ได้สี่พอดี
อ่ะเบิ่งเบิ่ง จะน่ะจะพูดเจ้าพยังอยู่ได้อยู่ลูกเออ
ได้ไปได้มาอยู่แหละ เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนเคสให้เอง
เบิ่งนั่นใส่ปอดสู้แสงครับน่ะ
กำลังเตรียม
อ้าวคือบ่ไป
เยอะ
จำพ่อมันไปกรุงเทพนี่มันจะบ่เปิดเน็ตจ้ะ มันบ่เปิดแต่เก่ามันก็เปิด
รักษาภัยของภัยของมันเด้อของอันนั้นมึงลงไปมึงอย่าลืมเด็ดขาดกระเป๋าน่ะเว้ย
อันนี้เลยสา
ศาสตร์นี่กายันพ้นต้องห้ามผับแล้วเขาไปเมียนในท้ามาจะพ้นต้องห้ามจนเปียกเนาะแม่นั่นน่ะ
ตาสิเปียก
สองคนสองคนสิขี่น้ำน่ะ เออได้ได้บ่ได้ลงมาไปเด้อ อย่าออกไปเอาปอกกำโก้น้ำอยู่หุ่นต้องเอาไปก่อน คอยจะออกทางการเด้อแม่
เรือสิเสด็จพี่น้องเอ้ย
สองคนก็ได้
จะเปิดสั่งเนี่ย
ขึ้นได้คนหนึ่ง
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ โก้โก้ว้า
ป้า ยายเงินใส่แว่นค่ะ เบิ่งค่ะ
เห็นหุ่งวะเนาะ
นี่มัน
โอ้คือคือเท่แท้ยังไง
ปลาเกือบ
เราก็ยังบ่เฒ่าเนาะ ยังซ้ำเก่าอยู่
เขาบ่ได้กินไปเลย
โก้โก้ ไปบ้านนี้ เดินทางแล้วบ้านนี้เด้อเฮาทีถึงขั้นแล้วเดินทางก่อนอืม
ถึงทาง
<laughs>
พอดีแบบ
สิบตะเลิดตะเลน
พอดีเนาะคน
โอ้ย
พระเจ้ายังสิไปเอา
เฮายังโง่เขาน้องชิโน่อยู่แทนที่ แทนที่จะได้เล่นเงายังโง่อีกอยู่
ยังสิออกบ้าน
โอ้ย
ที่เราสิโยกบ่จัง อืม
ไปตอนมาอยู่หุ่น
เออ
โอ้ยจะถึงได้ขายฮะ
ในโรงเรียนเหนียวไง
มันอันเลยฮะก็ได้สิ
โรงเรียนมปลาย
เน้นทำก็บุกอยู่ว่ะ
เข้ากับบ่มีสัญญาณ
นักเกมกลางค่ะ
ผมว่าแย่งกับการเมื่อคืนนี้
ทำงานรักยังกระสานหมดเลยนะ เอองัวคือหลายแท้ว่างัวในเมืองนี่วะ
ทางกับพวกกับ
แม่นงัวเราเบิดบ่นี่นะ
ก็ม่วนยังเขียวนะ
เออ
เด็กกะกะ
ซาวสามสิบพู้นเลย
เปลือง
เป็นมันก็ขับรถเก่งเนาะ
โอ้ยบ่เคยเห็นคน
ไม่ ขับยิงแข็งไหมขับรถนะกันคุณจะใส่คันบ่บ้านมันแห้งกับนั่นซัก
โควิดบ่คันนี้วะ
บ่ติ
น้ำเต็มไหเต็มค่ะ
เออฝนตกเมื่อคืน
สามสีดำสามสีดำบัดนี้นะ
กะบ่ยาวเลย
กะเอาบ่ยาก
ซ้ำสีดำก็คือเก่าแหล้วผู้ใดอั่นผู้ใดลกกาบ่ได้ผู้ใดดำคนในเรือนเรานี่โอ้ยลกกาบ่ได้
หน้าเฮานี่ดำสองคน
ไม่ใส่นาจะ
ผู้นี่กกอันใหญ่ๆเลยนะ
อืมบรรยากาศงามเลยพี่น้องเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงสุขทุกคน
อยู่ลูก แม่มามามาเสียงก็ใหญ่
เจ้าเนี่ย
ได้ดี
ดำแล้วหรอวะเจ้านะ
ยังแล้ว
ยังบ่
บ่ทันครึ่ง
ๆเสียงโมสี
ไผอั่นไผพาเฮ็ดมาขอดบ่
ยอด
ยอด เออ
ยอดพระเอก
ขอดเจ้าเมียแล้วบ่ขอดนะ
นะตัวห่างไปประเทศมันก็ได้
เออ
เฮ็ดกับมายอดสองคน
อืมเอาล่ะพี่น้องโชคดีมีดีเอ่อตลอดปีตลอดไปนะพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดีครับ